ครับก็ อยากจะ เรียนพี่น้องในวงการกีฬา ในทุกๆภาคส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับวันนี้ผมเข้ามารับตำแหน่ง ผู้จัดการกองทุนได้รับทราบปัญหา มาตลอดแล้วก็คิดว่า ในแนวทางแก้ปัญหาเองวันนี้ได้ร่วมหารือกับการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อ วางแนวทาง และแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างมากนะครับแล้วก็คิดว่าอีกเวลาไม่นานนักนะครับภายในเดือนนี้ก็จะได้มีแนวทางที่ชัดเจน แล้วนำเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาท่านประธาน กองทุนท่านรองนายกรัฐมนตรีเพื่อกำหนดมาเป็นนโยบายจากข้อมูลที่ผมได้เรียบเรียงและนำเสนอท่านนะครับก็จะ ขอยืนยันว่าทุกท่านสบายใจได้นะครับสำหรับการแก้ปัญหาที่ผ่านมาที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณ นะครับให้กับองค์กรกีฬาต่างๆจะเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรมเพื่อประโยชน์ของการพัฒนากีฬาของชาติอย่างแท้จริงนะครับ